สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้ ตื่นเช้ามา ก็ มาดูว่าเราจะเก็บ อะไรได้มั่งนะคะ เพื่อที่จะไปทำอาหารเช้าค่ะ พาชมดอกไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีสีนี่ด้วย สวยมากเลยค่ะทุกคน เสียดายปีนี้ไม่ได้ไปสเปนนะคะ เพราะว่าที่สเปนเขามีหลายสีค่ะ เวลาไปเดินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ข้างถนนเขาจะมีสีเหลือง สีส้ม แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ ไม่งั้นได้เก็บมาปลูกที่บ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวสายๆเขาถึงจะบานนะคะ เดี๋ยวจะลอง อันนี้เดี๋ยวจะลองเก็บไว้ปีหน้าดูหน้าหนาวก็จะเอาเข้าไว้ใน บ้านกระจกนะคะ นี่ค่ะ พอดีว่าผมตื่นเช้ามาก็เลย เอาน้ำเปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำมาใส่สระว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เพราะว่าตรงห้องเครื่องนี้เราจะทำให้เขาแห้งไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะต้องคอยเติมน้ำตลอด นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตื่นมาเขาแห้ง แต่ก็เขาก็ยังมีน้ำที่ว่าไหลเข้ามาในห้องเครื่องอยู่นะคะ แต่ก็คือ เราต้องพยายามเติมนะคะ เพราะว่า เขาจะดูด ไอ้ที่เป็นสีดำๆนั่นก็คือ ตัวก็คืออากาศ คือยังไงล่ะ ก็คือเครื่องก็คือท่อให้อากาศใน ของเครื่องกรองน้ำนะคะ เครื่องอันนั้นก็จะทำการดูดน้ำแล้วก็เข้าไปเขาจะมีเครื่องกรองอยู่ในบ้านสวนนั่นนะคะ ก็คือเรายังทำไม่เสร็จกับพอดีว่า แฟนไม่สบายก็เลยต้องหยุดก่อน เพราะว่าตอนแรกเราจะทุบบ้านสวนแล้วก็ทำ เป็นที่นั่งข้างนอก เพราะว่าตรงนี้มีแดดนะคะ หลังบ้าน นี่ค่ะ ก็คือพอดีว่าแฟนไม่สบายก็เลยต้องหยุดชะงักไว้ก่อนนะคะ ก็คือ ทุกอย่างก็คือต้องรอให้แฟนเริ่มรักษาแล้วก็โอเคนะคะ ถึงเราจะทำต่อ นี่ค่ะก็ นี่นะคะ พอดีตรงนี้เขาเป็นเครื่องดูดน้ำเข้าไปในเครื่องกรองน้ำข้างในบ้านสวน แล้วเขาก็จะปล่อยน้ำออกมา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือท่อ ถ้าเป็น ดูตรงจุดวนๆนั่นที่ในน้ำนั่นก็คือตรงนั้นเขาจะมีท่อระบายน้ำออกมาจากห้องเครื่องนะคะ ก็คือเขาจะส่งต่อมา นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ พอดีวันนี้ตื่นเช้ามาผมก็เลย ไปซื้อปลามาเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ เตรียมจะทำปลา แต่ก็คือคงต้องรอกินข้าวก่อนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ยังไม่ทันไรมีผึ้ง คือไม่ใช่ผึ้งที่ตัวต่อหรือยังไงนี่แหละค่ะ ที่นี่เขาเรียกเวสปะ นี่ค่ะ ผมไปซื้อปลามา ซื้อสี่ตัวค่ะเมื่อวาน แต่เขาแถมตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ 15 ยู 16 เกือบ 16 ยูโร 15 ยูโร 68 เซนต์นะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยก็คงจะเป็น 400 กว่าหรือ 500 ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คือเขาเป็นปลาทะเลนะคะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไร ปลากระพงขาวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่นี่เขาเรียกโดราเดอนะคะ โดราเดอ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดปลา แล้วก็หมักเกลือ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ เวลาเราจะกินก็ออกมาทีละตัวนะคะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บมะเขือเทศ เก็บผักไปทำอาหารนะคะทุกคน ก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะคะ เก็บเฉพาะลูกที่เขาแดงๆออก มาเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ลูกสาวชอบกินมาก ผมก็จะเด็ดเอาแต่ลูกแดงๆออกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ช่วงเย็นๆเลิกงานมา ผมก็มาเก็บไปทำยำแตงอะค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมาตัดใบเขาออก เพราะว่าเริ่มหนาวแล้ว อาหารเขาได้จะไป เขาจะได้มีอาหารที่ลูกเยอะกว่าที่ใบนะคะ เอาอาหารไปบำรุงลูก อุ๊ย ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะคะ ค่ะ ลูกสีส้มๆนี่ก็อร่อยนะคะ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ได้แต่หวังภาวนาว่าขออย่าให้อากาศหนาวมาเร็ว นี่ค่ะ ตะกร้าใบน้อยสีสวยสดใสนะคะ นี่ค่ะ ผมจะเก็บไปแค่พอกินนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ทำครัวซองไว้ให้ลูกสาว แต่ผมจะให้เขากินผักด้วยทุกวันนะคะ ก็คือผักที่พูดนี่ก็คือมะเขือเทศนี่แหละค่ะ ก็ลูกโตๆที่เก็บไปก็ ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือ ส่วนมะเขือที่ใบเขาเหี่ยวๆนี่เดี๋ยวผมวันนี้ เดี๋ยวมีเวลาผมจะตัดใบเขาออกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ไม่ทราบสาเหตุแต่ครั้งที่แล้ว ก็เขาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแล้วผมก็ได้ตัดใบทิ้ง แล้วเขาก็ชื่นขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ อยากจะกินลาบมะเขือนะคะทุกคน ซุปมะเขือ อุ้ย น้ำเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลืมเอากรรไกรมาก็ไม่เป็นไรค่ะ เราดึงก็ได้ เพราะว่า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปทำลาบมะเขือนะคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคน โหระพาที่ปลูกแซมไว้ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้ๆมาเอาเลยนะคะ นี่ค่ะ นวล ก็พอได้กินอยู่นะคะทุกคน ก็แก้ขัด นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวจะเปิดต้นนี้ให้ดูนะคะ นี่ ตู้เย็นหลังบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการตัดใบที่เขาเหี่ยวๆออกนะคะ นี่ นี่ค่ะ เราจะเอาไปแค่พอทำก็พอนะคะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ พอทำแล้ว นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ผมก็ได้ตัดหญ้า นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะดูมะเขือตรงนี้นะคะ มะเขือใหญ่ เขาก็เริ่มแดงมั่งแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มเป็นสีส้มมั่งแล้ว บางลูกเขาก็จะกลายพันธุ์นะคะทุกคน ปกติต้นนี้พันธุ์เขาจะเป็นอย่างนี้ แต่นี่ดูสิคะ เหมือนต้นนู้นเลยค่ะ ก็คือพันธุ์เนื้อ อันนี้พันธุ์เนื้อ ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนกับพันธุ์สเปนหรือยังไงนี่แหละค่ะ แต่ปลูกไปปลูกมาแล้วเขาก็จะกลายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ยอดฟักแม้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เขาเลื้อยริมรั้วไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเก็บดูนะคะ ไม่ได้เอากรรไกรมา ก็จะลองหมุนดู เพราะขี้เกียจเดินเข้าบ้านไปเอากรรไกร นี่ค่ะ ลูกแรก ปกติช่วงแรกๆ นี่ตรงนี้นี่เขาออกลูกเต็มต้นไปหมดเลยนะคะทุกคน แต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่พายุลมร้อนเข้ามานะคะ แล้วเหล็กตรงนี้ก็คือเหล็กที่ผมลอง เหล็กที่เหลือจากทำสระว่ายน้ำนะคะ ก็คือเอามาทำแล้วเหมือนกับเขาเกิดความร้อนนะคะ ก็เลยทำให้กิ่งหรือว่าต้นก้านเขาไหม้ไม่สวย แต่ก็คือเริ่มจากอาทิตย์นี้เป็นต้นไปอากาศจะไม่ร้อนแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เขาก็จะสวยอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าอากาศไม่ร้อนเหล็กไม่ร้อนคือเขาก็จะเลื้อยดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมะเขือเทศตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คือเขาขึ้นเองก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็โหระพานะคะ ที่ปลูกใส่กระบะไว้ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็แตงกวานะคะทุกคน นี่ค่ะโตอีกแล้ว ปกติเขาออกลูกเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยตามกิ่งอย่างนี้ แต่ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างที่บุ๋มพูดนั่นแหละค่ะ ก็คืออากาศร้อนมากแล้วทำให้เหล็กมันร้อน แล้วเขาก็ลูกเขาก็ไหม้ประมาณนี้นะคะ ที่สังเกตดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนผักเอาไปทำอาหารเช้า นี่นะคะผักบุ้ง ก็เก็บไปกินมั่งแล้วเขาก็เริ่มแตกยอดใหม่มามั่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ฟักแม้ว เขาเลื้อยนะคะ ที่บุ๋มทำค้างให้เขานะคะ ที่ทำราง แล้วเขาเริ่มเลื้อยไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ถ้าเขาเลื้อยเต็มคงจะสวยน่าดูเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเลื้อยหน่อยนะไปก่อนนะคะ เราบุ๋มจะถึงจะตัดยอด นี่ค่ะ ถึงจะตัดยอดกิน นี่ค่ะ อันนู้นก็คือต้นกล้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนลูกเขา นู่นอีกนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บผักไปกินเรื่อยๆนะคะ ชีวิตในต่างแดนค่ะ ชีวิตพอเพียง นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ